ดราบุจับส์บอบนัดรัสปุตินนั่นนะไอ้วันนี้วัยรุ่นเมกาวันนี้วัยรุ่นดูไบวันนี้วัยรุ่นชาวไทยทุกคนกันด้วยนะฮะวันนี้นะครับเราอยู่กันในเกม Racing Master นะท่านผู้ชมนะเป็นเกมขับรถนะครับบนมือถือนะมีให้เล่นทั้ง iOS และก็ Android นะครับแต่ว่าต้องย้ายไปที่ Store อเมริกานะถึงจะโหลดเจ้าตัวเกมนี้ได้นะครับน้องๆนะมาว่ามาว่าลุยเลยครับ ซีซั่นหนึ่ง Ranked นะแข่งแบบไหนแข่งแบบเดียวไหม โอเคอันนี้ Ranked Solo แล้วกันนะ ไปลง rank กันดีกว่า อ่าว่าจะครับไอ้คันใหม่เราที่เราได้มานี่หว่าคนดูแป๊บนึง Extreme โอเค อ่ะมันอยู่มันอยู่ในหมวดไหนนะผมลืมดูเลยคันใหม่แล้วว่า อ่า car มันอยู่ใน standard เออ standard นะครับเดี๋ยวจะเอา standard ลงเอาคันนี้เอา Mustang ลงนะ โอเค ปั๊บ very good ครับไหน standard เลือกตรงนี้ก่อนนะครับ นี่ standard เย้ ไปแข่งวู้ฮู้ นี่ลง rank ซะด้วยนะ มาว่ามาว่านี่เอาดิ confirm ครับ Very good very good มาดิครับมาดิครับ ฮ่านี่ฟอร์ดเราฟอร์ดมัสแตงปีหกเก้าเรา ตึงจะจัด จะรถแรงนะน้องบอกก่อน เย้จอดออกจอดออกคนดูเชดนี่ฮอนด้ามาแล้วว่า Honda Jazz เหรอน้อง ไม่รู้ว่าเมืองนอกเขาเรียก code name ว่าอะไรนะท่านผู้ชมนะ นี่เอาดิเอาดิ Mustang โนตึงรอ เย้ เอาว่าเอาว่า อุ้ยแต่มันอืดไปหน่อยนะคุณดูผมบอกเลย เอาว่าเอาว่าเว้ยเว้ยเว้ย อย่านะครับสุดล่อ รถพี่ก็แรงอยู่ นี่วิแรงอยู่นะนี่คนดูผมบอกเลย ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า สี่แสน คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ไอ ดี ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด สิบ เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง ไลน์ Official at Richman Shop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร ไลน์ Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลังต้องนึกถึง Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลย อ่า โคตรล่อโคตรล่อโหคันนี้แม่งล่อจัดบอกเลย Yes วิ่งตามลายนะครับคนดูนะนี่แข่งอยู่ในด่านเนเธอร์แลนด์ซะด้วยนะประเด็นน่ะ ผมชะลอเอานะครับตรงไหนควรชะลอก็ชะลอเอา อืมโอ้แม่งเสียงโคตรลั่นน่ะ ไป ดิบหน่อยดิบหน่อยขอถ่ายรูปขออนุญาตถ่ายรูปเก็บไว้ครับคุณดูภาพมันสวย อืมแรงจัดจัดแรงจัดจัดมาทุ่งดอกไม้นะคุณดูนะ ดิบตรงนี้ครับสวย เย้โอ้ดิบแดงดิบแดงคนดู เอาดิเอาดิ นี่มาดิมาดิ แรงจัดจัด วีฮ่า โอ้ภาพแม่งสวยจริงว่ะคนดูดูดินี่เกมมือถือนะครับคนดูนะผมบอกเลย คุณอาจจะเปลี่ยนภาพจำไปได้แล้วนะครับ <laughs> เพราะเกมมันมันสวยเหลือเกินเกมมือถือเนี่ย มาดิมาดิสลับมุมมองขับได้ด้วยนะ นี่เว้ยโอ้โหโคตรคลาสสิกอะอย่างเงี้ย อืมเอาดิเอาดิเอาดิ มันมันจะออกเวอร์ชั่นคอมมาให้เราเล่นด้วยนะครับคนดูนะอันนี้ เอาวะเอาวะ โคตรแรงโคตรแรงโหแรงจะจัด เข้าไปเลยจ้าวู้อัมสเตอร์ดัมเห็นไหมจริงด้วยด่านนี้ชื่ออัมสเตอร์ดัมนะครับ อย่างแรงอย่างแรงมันมีรถคันอื่นด้วยนะท่านผู้ชมนะให้ได้แบบ ได้เล่นอะไรเงี้ยครับ มาว่ามาว่า yeah ไหนโอเคไปตรงนี้นะครับ Have to anywhere โอ้ยโอ้โห แรงอัพเลยเนี่ยเลเวลรถเราอัพเฉย มาดีมาดีแรงจัดจัด ไปฮะ exit exit ไปลุยครับอืม เอาด่านเดิมนี่แหละคนดูไอเอาคันเดิมนี่แหละคนดูบอกเลยตึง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  เตี้ยอ๋อมาแต่มาสแตงเหมือนเดิมครับมาสแตงมัดใจ <laughs> มาดิมาดิ โคตรแรงโคตรแรง อันนี้แข่งกี่รอบนี่คนดูรอบเดียวโอเค มาว่ามาว่า ไป let's go เอาดิเอาดิ สวย อยู่นำหน้าเขาด้วยนะประเด็นน่ะ โอ้ยโว้ยโว้ย มาดิมาดิ ดิฟครับสวย รอหน่อยนี่ ว่าด่านนี้แม่งสวยอยู่นะคนดูบอกเลยด่านนี้มันด่านอยู่ในสเปนนี่มา โอเคโอ้ นี่เอาดิเอาดิ แข่งในเมืองซะด้วย ตึงจัดจัดตึงจัดจัด ดิฟครับ ได้อยู่ได้อยู่ ไป ดิฟครับสวย Take it easy หวานหน่อยอร่อยจัดบอกเลย เนี่ย เฮ้ยแข่งรอบเดียวโอ้โหเรียบร้อยแล้วคนดูชิวๆนี่เข้าเส้นชัยแบบรอๆตึงๆไม่ดึงได้ไงอะพรีฮาฟรู นี่รอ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  Yeah very good yeah ไม่ต้องยิ้มครับพี่มาทุกวันครับน้อง วู้ฮู้ ตึงจัดจัดตึงจัดจัด ครับ anyway โอเคกดนี้ครับว้าววิอะไรอ่ะ อ๋อมันอัพมันอัพมันอัพเลเวลรถไงคนดู นี่โอ้ยอะไรนี่กดแชร์เหรอนี่เดี๋ยวเรา save save ลงเครื่องก่อน confirm nominated เนี่ยอนุญาตแว็บ เรียบร้อยฮะ Mustang Mustang โนตรึง นี่เห็นไหมอันนี้พี่ก็เปิดภาพสุดนะคนดูก็สี่สิบองศานะครับถือว่า ถือว่าไม่ร้อนนะท่านผู้ชมนะไม่ร้อนไม่ร้อน นี่ออกมาปรับกราฟิกให้ดูนะฮะ นี่ audio อันนี้ลดไปแล้วโอเค อันนี้กราฟิกนะครับ High High Standard นี่ Sharpening Resolution เห็นไหมผมปรับ High หมดเลยนะฮะ เย้ โอ้ถือว่าลื่นจัดๆเลยนะ แต่เครื่องมันก็เครื่องมันเล่นได้อยู่แล้วนะครับคนดูเครื่องพี่มันแรงอยู่แล้ว เนี่ยนี่ก็ปรับ High ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า สี่แสน คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ไอ ดี ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง สิบ เปอร์เซ็นต์ ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด สิบ เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง ไลน์ Official at Richman Shop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox Gift Card Riot Steam บัตร Grab บัตร ไลน์ Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลัง ต้องนึกถึง Richman Shop โน หนึ่งเรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลย ปกติ เห็นไหมโคตรเร็วโคตรเท่อันนี้ motion blur motion blur off ดีกว่านะคนดูผมว่า motion blur ไป แข่งตรอครับ เอาคันอื่นได้ไหมที่จริงมันมีแข่งแบบแข่งเป็นทีมก็มีนะคนดูนะ นี่ผมติ๊กเลือกทุกอันละกัน X ตรง X ทีมมีแข่งแบบทีมแล้วกันนะ แบบทีมน่าจะนัวกว่านะครับ แข่งกับเพื่อนนะช่วยกันกับเพื่อน นี่แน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 ่มาว่ะมาว่ะเย้โคตรแรงโคตรแรงเฮ้ยลืมเลือกรถโอ้โหเกือบไปแล้วเฮ้ยไอ้คันนี้ไทอีไม่เคยลองเล่นมาเอา Dodge เอา Dodge ลอง Dodge ดูก่อนนะ Dodge Charger Dodge Challenger มาตักตาตักตาโคตรแรงโคตรตรีโคตรตรึงมาว่าแรงๆหรือเปล่าแรงๆหรือเปล่าเฮ้ย burn ครับ burn ครับสวยเอาดีเอาดีโอ้ยมีแต่ Dodge มีแต่ Dodge เต็มเลยคนดูโอเคโอเคชมรม Dodge Charger ว่ะไอ้ Dodge Challenger ว่ะในสนามนี่เว้ยโควิดโควิดโอ้โหอันนี้แข่งแบบทีมซะด้วยนะประเด็นน่ะอ้าวเราอยู่ฝั่งน้ำเงินนะครับอืมเรายังแรงอยู่นะครับนี่ด่านไหนด่านในสเปนหรือเปล่าไม่น่าใช่นะคุณดูนะสปัดสปัดสเปนไม่ต้องนะตอนนี้กูสปัดไปก่อนเย้เอาดีวูเครื่องอย่างลั่นบอกเลยเครื่องลั่นจัดจัดอืมสองตะตอนเฮ้ยดิฟครับสวยสวยสวยดิฟครับโอ้ยังแรงโคตรแรงโคตรเท่ อืมตะตอนตะตอน drift ครับสวยสวย drift หน่อย drift หน่อย เฮ้ย ไป ตะตอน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 วู้ฮู้ โคตรแรงโคตรตรึง drift ครับ เย่เย่เอาดิเอาดิเอาดิ drift ครับ drift ครับอ่า nice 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 สวยครับพี่ ไปจ้า เฮ้ย เย่รอบสองฮะ แดงๆงี้โอ้โหต้อง drift ระวังคนดูแดงๆเมื่อกี้ ยาวๆยาวๆสวย ต้องผ่อนคันเร่งลงบ้างนะฮะ แรงจัดแรงจัดก็มาดิไล่เอาดิเฮ้ย เฮ้ยตามมาดิครับน้องสวย drift ครับสวย นี่นี่นี่โชว์โคตรสเต็ปอะคนดู full speed turn ฮะ อืมตาตาวู้ฮู้ ตึงจัดจัด อ่าคนเดียวก็เฟี้ยวได้นะครับบอกเลย โคตรหล่อโคตรตรีโคตรตรึงอ่ะกระดับปี Yeah very good มา แรงอยู่เหมือนกันนะเนี่ย รถเราแม่งโคตรซิ่งอ่ะคนดูดูดิ <laughs> เอาเดเอาเดโอเคนะท่านผู้ชมนะก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับเจ้าตัวเกม Racing Master นะท่านผู้ชมนะเอาวิธีโหลดก็คือย้าย store ไปที่ store อเมริกานะครับก็สามารถที่จะโหลดเจ้าตัวเกมนี้ได้เนาะคุณดูเนาะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับวันนี้พี่โก้ตัวก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า bye จ้าโคตรีร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า สี่แสน คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ไอ ดี ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด สิบ เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง ไลน์ Official at Richman Shop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร ไลน์ Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลัง ต้องนึกถึง Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลย